ย้อนชมภาพตองเตผู้กำกับสัปเหร่อหล่อสูสีณเดชน์ค่ะ กระแสตอบรับดีเกินคาดจริงๆสำหรับภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญตลกอย่างสัปเหร่อหนังไทยในจักรวาลไทยบ้านที่ทะยานแต่เกือบ สามร้อย ล้านบาทแล้ว ซึ่งเป็นผลงานกำกับของตองเตทิติศรีนวลที่งานนี้เจ้าตัวนั้นได้เขียนบทตัดต่อแสดงทำซาวเองทั้งหมดอีกด้วย ซึ่งสำหรับตองเตทิตินำแฝงอาขะขยะหน้าต้นไม้นาทีนี้ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศค่ะ ทั้งความหล่อและความสามารถหลากหลาย หากย้อนกลับไปในสมัยเรียน ตองเตนั้นเป็นหนุ่มฮอตสายกิจกรรมและมีดีกรีเป็นถึงเดือนคณะศิลปศาสตร์ เอกศิลปะการแสดงละคร มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และนี่ก็คือภาพเดือนคณะที่หลายคนเห็นแล้วอึ้งไปตามๆกันค่ะ